หลังจากนั้น 1 อาทิตย์คุณจะรู้สึกว่าร่องตรงนี้แล้วก็ร่องตรงนี้ดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับส้มในช่อง Rasita Professional ค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องร่องหน้าผากลึกนะคะ แล้วก็บริเวณร่องระหว่างคิ้วเนี่ยเริ่มลึกแล้วนะคะ วันนี้ส้มมีเทคนิคนะคะ ให้คุณลองเอากลับไปนวดดูนะ แก้ร่องหน้าผากลึก แล้วก็ร่องหว่างคิ้วแบบง่ายๆ ไปดูกันเลยค่ะ เวลานวดนะคะ แนะนำให้ทาครีมเนาะหรือว่านวดก่อนนอนดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครนะเป็นปัญหามากมันลึกมาก นวดตอนเช้าหลังจากทาครีมเสร็จเรียบร้อยครีมตัวสุดท้ายให้นวดเลยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นอีก1รอบนวดได้วันละ2รอบเลยนะคะ หลังจากนั้น 1 อาทิตย์คุณจะรู้สึกว่าร่องตรงนี้แล้วก็ร่องตรงนี้ดีขึ้นค่ะ วิธีการนะคะใช้ตรงนี้เลยง่าย ๆนะคะ วางแล้วก็ลูดนะคะ ออกข้างนอกวางตรงกลางแล้วลูดออกทั้งสองฝั่งแบบนี้10 ครั้งค่ะ ถ้าใครมีมากก็เพิ่มเป็น 15-20 ครั้งได้นะคะ ต่อมานะคะ ตรงกลางวางมือแบบนี้นะ แล้วก็ลูดวางมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดก้มลงไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ 10-15 ครั้งอีกเช่นเดียวกัน โอเคนะคะ ถ้าต่อไปเราจะใช้ส้นมือตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราลงน้ำหนักได้เยอะ กล้ามเนื้อมัดหน้าผากของเรานะคะ เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้แรงในการนวดเขาพอสมควร บางคนอาจจะไม่เคยนวด บางคนอาจจะเป็นมือใหม่ ให้เรากดน้ำหนักมือเบาๆก่อนในช่วงแรก พอเราเริ่มชินนะคะ นวดไปสักประมาณ10 ครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ค่อยๆกดน้ำหนักมือเพิ่มลงไปนะคะ จะได้ไม่ป้องกันการเกิดแบบการบาดเจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ วางมือนะคะ ใช้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้บริเวณนี้นะคะ วางเห็นไหมคะกดน้ำหนักตรงบริเวณนั้นเลยแล้วลูดออกไปนับ 1 2 3 4ทุกคนเห็นชัดไหม5ครูลงน้ำหนักมือแค่ตรงนี้นะคะ 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ ต่อมานะคะลูดขึ้นนับ 1 2 ผ่านคิ้วไปเลย 3 4ไปถึงไหล่ผมนะคะ 5 6 7 8 9 นะคะ แล้วก็ 10 ค่ะ ต่อมาตรงนี้นะคะ ต่อมาตรงนี้นะ ต่อมาตรงนี้นะคะ ตรงหว่างคิ้วนะคะ วางมือแบบนี้ให้ชิดเลย ลากวาดตามคิ้วเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบ ถ้าใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ